เรายังอยู่กันที่เกาะล้าน EP 3 ยังไม่เบื่อผมนะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนที่พักกันครับ ก่อนไปก็แวะมากินร้านป้าสร้อยก่อนเลย ร้านนี้เป็นร้านอาหารพื้นบ้าน ที่ผมอยากแนะนำก็คือ ไข่เจียวไข่หมึก ที่เขาให้ไข่หมึกแบบจุกๆและนี่ก็คือปลาลีซี ปลานี้ไม่ได้มีทุกวันนะคะ และเมนู signature ที่เขาแนะนำผมจำชื่อไม่ได้
แม่ก็จำไม่ได้แต่อร่อยมาก
มาถึงที่พักแล้วค่ะ เรามาพักที่ตาแหวนบีชอยู่หาดตาแหวน ที่พักใกล้ทะเลเลยครับ แม่จองเป็นห้อง family ครับ เป็นเตียง2ชั้นได้4คน ขนาดเตียง 5 ฟุต มากับผมและพี่สาวสุดๆ อีกห้องจะเป็นเตียงคู่ของลาคิวและคุณบังออน ตกเย็นเราก็ไปจุดชมวิวกัน และไปสักการะศาลเจ้าพ่อดำครับ ตกเย็นมาก็เริ่มหิวครับ ใครเคยมาเกาะล้าน ใครเคยผ่านจุดเสียวนี้บ้าง มื้อเย็นวันนี้เรามาที่ร้านมาเร่ที่นี่จะมีที่นั่งแบบ indoor และ outdoor แถมยังมีดนตรีสดด้วย ส่วนผมเลือกเป็น outdoor เพราะบรรยากาศริมทะเลสวยมากเลยครับ เผลอแป๊บเดียวอาหารก็มาแล้วครับ ร้านนี้รสชาติดีมาก ทุกคนลงความเห็นว่า เมนูนี้ปูนิ่มคั่วพริกเกลือ โดนใจสุดๆ ใครมาก็ลองสั่งดูนะ เช้าวันที่ 3 ของการเดินทาง เนื่องจากวันแรกเราไม่ได้เห็นปะการัง ย้อนกลับไปดูวันแรกครับ แม่เลยเช่าเรือ ไปดูปะการังอีกรอบครับ จุดแรก พี่เขาก็พาไปตกปลาและตกหมึกปลาตัวเล็กๆแบบนี้เขาปล่อยนะคะ แม่ก็อยากลองตกปลาบ้าง พี่เขาก็ให้คำแนะนำดีค่ะ มาดูกันตกได้ไหม ปลามากินเบ็ดแล้วครับทุกคน อย่ารอดูแม่ผมเลย ไปดูปลาการังกันดีกว่าครับ เมื่อดำน้ำเสร็จแล้ว พี่ๆไกด์นำเที่ยวนำปลาที่เราตกได้ มาทำให้เรากินกันครับ นั่งกินปลาดิบและแตงโมเย็นๆชมวิวทะเลเพลินๆได้บรรยากาศสุดๆ ก่อนกลับบ้านเดินชมทะเลสวยๆหาดทรายขาวขาว และด้วยความที่เมาเรือกัน ก็ต้องแวะหาส้มตำกินซะหน่อย พี่ไกด์นำเที่ยวเขาแนะนำร้านนี้มา บอกเลยใครมาต้องลอง ถึงเวลากลับแล้ว เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับมะมะ